โอ้แต่แซ่บขนาดพี่น้องนะ
เป็นอะไรให้ สุดยอดบ่ เชฟ
เบิ่ง ซีมก่อนพี่น้อง
เป็นเด้อ
ยกโป้ครับพี่น้องนี่ ครับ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 
แล้วล่ะพี่น้องแล้วจวดนำกันพี่น้องบัดนี้
ตุ้มน้องใส่
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าเอาอาหมู่เพื่อนเบิดสมองสุบอน พ้อกันตอนแลงๆพี่น้องมื้อนี้
นี่นะ
อยู่เฮือนหมู่พี่น้องนี่ หาก็มาแต่สอนปลาซิวก้อยซุ่มพี่น้องเอ้ยเบิ่งประตูถ่ายเบิ่ง นี่พี่น้องสดๆออกมาแต่น้องใหม่ๆนี่นี่ นี่กำลังเลือกนี่ ประมาณ สามสี่สิบนาทีไว้จังสิแหละพี่น้องเอ้ย สองผู้บ่าวเพิ่น ปลาน้องพี่น้อง ปลาซิวน้อง ขี้เหงื่อกับปลาซิวซ้ำกัน นี่ ก้อยพี่น้องก้อยมันผักกินกะหลายอยู่เด้อผู้ ปลูกเองธรรมชาติพี่น้อง
มามาพอพอ แม่นเฮาขายรถสูบก็ไปเอารถ
เลือกแล้วล่ะพี่น้องเลือกแล้วแล้วนี่
แม่นเฮานี่ขายสูบก็ไปเอาสูบบ่ได้มาไว้
อืม
ได้สิได้เงิน
ผักกินกับพี่น้องผักสลัดกับผักชี หลังจากเราเลือกแล้วพี่น้องปรุงบัดนี้พี่น้อง เอาสุดๆเลยเด้อ
อ่าสุดของ สุดฝีมือแล้วนะมื้อนี้นะ
ข้าวคั่วพี่น้องใส่ข้าวคั่วลงไป ยังเต้นอยู่เลยพี่น้องกุ้งสด ใส่หลายเด้อเผ็ดเด้อ
ใส่หลายกับเผ็ดหลายพี่น้องหมูเผ็ดนี่
ปลาแดกปลาแดกลงไปพี่น้อง
โอ้ย มัน
มะกอกหน่อยเนาะคะแนนมีเนาะ
ในตู้อุ่นได้ซะ
น้ำปลาใส่
ฮะ
มีบ่
ซีมมันก่อน
ใส่ส้มมะนาวเลยแม่จังซี่
โอ้แต่แซ่บขนาดพี่น้องนะ
เป็นอะไรให้ สุดยอดบ่ เชฟ
เบิ่ง ซีมก่อนพี่น้อง
เป็นเด้อ
ยกโป้ครับพี่น้องนี่ ครับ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 
แล้วล่ะพี่น้องแล้วจวดนำกันพี่น้องบัดนี้ สุดยอดได้ไหม นี่ มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อนี่
เนี่ยนี่ก็เป็นบ้าเลย
เป็นบ้าไปหมดเมีย
นี่ ผักก็งามเนาะ
มีตัวกินช่วงกุ้งหมูมี
เขาก่อน
ขัวเอา
อืม
อีกทางเด่นยังคอย
เอาแม่คำตาสวดนะ
มา อ๋อ
ลูกโดดใช่ไหม
มาอืม ได้ไปน้องนะ
พวกโรคจิตมันน่ะ ยาขลุ่นนะ
อืมครับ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 
นี่พี่น้องหอยหอยจูบก็มีพี่น้องนี่มีแต่อาหารบ้านเฮาพี่น้อง นี่ จวดทำจวดจวดเอาคำโบกใจแน่ เอาดูจ้ะ
อืม
คำตาสวดดู
โอ้ เอาคักแล้วเนาะ
อืมเอาหมกพริกนี่เป็นหมากโพด
โอ้
ตายใช่เด้อ
ได้พี่น้องได้
มันอยากลง YouTube
เนาะโอ้
ซะซะซะเด้อ
เอาพริกกับมาใหญ่พี่น้องเอ้ยแซ่บเลย อืมครับครับครับ
จวดเลยนะ สดจักสดทำได้พี่น้องยังเต้นดังอยู่ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้อง ไปก่อนสบายดี